ประกาศปรับแผนเปลี่ยนโฉมกันอย่างชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนชื่อก็คือ Facebook Incorporated นะคะ และหันมาใช้ชื่อ Meta แทน โดยจะเน้นความเป็นบริษัทแม่ในการพัฒนาเทคโนโลยีเสมือนจริงค่ะ
I think it's time for my workout. A lot of you are already using Quest to stay fit.
เปิดตัวไปแล้วนะ คะ
It lets you work out in some completely new ways.
ด้วยเทคโนโลยี ล้ำลึก สมกับการประกาศเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีเสมือนจริงของ
You'll be able to work out in
Facebook Incorporated ที่รีแบรนด์เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta มุ่งพัฒนาโลกอินเทอร์เน็ตให้รู้สึกสมจริง น่าตื่นเต้น และทำกิจกรรมมีมิติมากขึ้นในทุกวงการค่ะ สำหรับเทคโนโลยีที่น่าจับตามองพร้อมกับการรีแบรนด์ในครั้งนี้ก็คือเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง Metaverse ที่ซุ่มพัฒนา มีการลงทุนพัฒนาห้องแลบมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ
And when you're ready to share what you've been working on,
และลงทุนมหาศาล
you can present it as if you're right there with the team.
รับ พนักงานใหม่ใน ยุโรป หนึ่งหมื่น อัตราไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้ ถ้าใช้ศัพท์ที่เข้าใจง่ายค่ะคุณผู้ชม โลกเสมือนจริงก็คือโลกทิพย์จะทำให้ผู้ใช้งานไปเจอกันที่ไหนในโลก
That you? Of course it's me.
เสมือน จริงก็ได้
You know I had to be the robot again.
โดยมี ร่างอวตาร
I thought I was supposed to be the robot.
ทั้งแบบสามมิติหรือการ์ตูนแอนิเมชัน คนในโลกเสมือนจริงก็จะมีปฏิสัมพันธ์ในมิติกันมากขึ้นนะคะ แม้จะอยู่กันคนละมุมโลกก็สามารถร่วมกิจกรรมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาในโลกเสมือนจริง การเล่นเกม หรือถ้ามีคอนเสิร์ต เพื่อนก็สามารถชวนเราเข้าไปร่วมสนุกไปซื้อสินค้าในห้างเสมือนจริงได้ค่ะ นอกจากนี้ Metaverse ยังสามารถใช้ใน วงการ
And when you go to the after party,
การ ศึกษาอย่างการ เรียนรู้
you could connect with other fans.
ที่จะให้เห็นมิติให้เข้าใจมากขึ้น และใช้ในวงการแพทย์ได้ด้วยหรือวงการทำงานและธุรกิจ คนที่อยู่ที่บ้านก็ร่วมประชุมกับเพื่อนร่วมงานในโลกเสมือนจริง
To reflect who we are
โดย Facebook ประกาศนะคะว่าจะเน้น
and what we hope to build,
Metaverse มาก่อน
I am proud to announce that starting today,
ทุกแพลตฟอร์มค่ะ การรีแบรนด์นี้
our company is now
ก็จะทำให้ Meta เป็นบริษัทแม่ของ
Meta.
Facebook Instagram WhatsApp Messenger และเปลี่ยนชื่อในตลาดหุ้นจาก Facebook เป็น เอ็ม วี อาร์ เอส ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ และที่น่าจับตาของการพัฒนา Facebook จากนี้ก็คือธุรกิจ วี อาร์ เอ อาร์ ในเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง ก็คง